ดูค่ะ จับเวลา สิบห้าวิ
ช่วยหนูด้วยนะ โอเค พูดเบาๆห้ามให้พี่มิวได้ยิน พี่มิวมาอยู่นี่มา อยู่นี่สาวที่กันมา
อ๋ออยากให้ไปอยู่ข้างๆแล้ว
หมดเวลาค่ะ
ไหนวก
คนที่สอง
ขอบคุณค่ะ
เริ่มค่ะ ไปค่ะ สิบห้าวิจับเวลา อันนี้ดิฉันจะไม่ใบ้นะ ดิฉันจะไม่ใบ้แล้ว ใบ้ไหมใบ้ไหมใบ้เหรอ เฮ้ยแต่ภาพมันก็ชัดอยู่นะมิวกับเลิฟ อ่ะหมดเวลาค่ะคนที่สาม พร้อม เริ่มค่ะ จับเวลา ไปค่ะ นี่ข้างล่างนี่คือตื่นเต้นตามซาวไปด้วย สิบห้าวินะคะ
เช็ดกระจกสละ กระจกเซ็นทรัลลาดพร้าวสะอาดทุกบาน
เฮ้ยนี่ ได้ท่าเช็ดกระจกแล้ว หมดเวลาค่ะ คนที่สี่ค่ะ พร้อมลุ้นว่าจะไปถึงเรามีแขนมีขาไหมพร้อมเริ่มค่ะ จับเวลา สิบห้าวินะคะ โอ้ย มันก็คล้ายๆคนแรกอยู่นะ <laughs> ถ้าจะว่าไปแล้วอ่ะ ถือว่าเป็นการวาดภาพที่มีความสามารถด้านศิลปะเลยทีเดียวหมดเวลาค่ะ และ คนสุดท้ายพร้อม รับคำใบ้ค่ะ จับเวลา สิบห้าวิวาดกันสดๆไปเลย วาดกันสดๆไปเลย ได้ไหม นิ้วทำไมทำหน้าอย่างนั้น เลิฟคะเป็นเขาโครงไหมคะ
หนูว่า
หมดเวลา นิ้วว่าไง
ไม่เหมือนกันนะสองคนเนี่ย ไม่เหมือนนี้ไม่เหมือนกันนะ
พร้อมพลิกแผ่นป้ายให้มิวกับเลิฟดูเลยค่ะพิจารณาดูแป๊บหนึ่ง
ขอที่สพี่
เอ้าทำไมสลับ สลับตำแหน่งเหรอ สลับตำแหน่งเหรอ ยังไงดี
กี่พยางค์คะ
อืม
ไม่บอก
มี มีมากกว่าสามอะ
มีมากกว่าสามเลยเหรอคะ
ใช่
ผิดแล้วที่เราใบ้เอาใหม่ เอาใหม่อะไรนะ โอเคโอเคเดี๋ยวหนูรอนะ
และแอฟจะนับนะหนึ่ง สองสามต้องตอบแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
มิวคะตอบว่า มีมากกว่าสามพยางค์
กี่พยางค์นะคะ
มีมากกว่าสามพยางค์บอกมากกว่านี้ไม่ได้แล้วรู้เลย
ไม่รู้เลยค่ะ
ว่า มิวตอบว่า
ตุ๊กตาหิมะเหรอ
อ่ะ มิวยืนยันคำตอบนะคะ ตุ๊กตาหิมะแล้วเลิฟล่ะคะ
ตอนแรกหนูก็จะตอบ snowman อ่ะ มันก็มันก็ตุ๊กตา
สาม
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ตอบ ตอบได้ ตอบซ้ำกันได้ไม่ว่ากัน
Snowman
ถ้าเรารู้สึกว่ามันใช่ ถ้าความรู้สึกเราบอกว่าใช่
เอาไหนบอก ไหนบอกว่ามากกว่าสามพยางค์
Snowman ก็มนุษย์หิมะ
เป็นภาษาไทยไง ถ้าเป็นภาษาไทยก็